จิตคืออะไร ใจคืออะไร ควบคุมจิตที่เลวร้ายด้วยใจที่เข้มแข็ง จิต ต้องการผู้นำทางคือใจ จิต คือพลังงานแห่งชีวิตที่เป็นกรรม ใจ คือชีวิต ความคิดที่เป็นผลกรรม จิตขับเคลื่อนร่างกาย และใจเป็นตัวควบคุม เช่น การเคี้ยวอาหาร การขับรถ ทุกกิจกรรมของร่างกาย ล้วนแล้วเป็นการทำงานของจิต จิต แม้จะเป็นพลังงาน แต่ไม่ได้ขีดเส้นให้เราเดิน ตัวเราใจเรา ที่เป็นผู้กำหนดอนาคต เมื่อใจเรา ตัวเรา เลือกทางเดินใด จิตก็จะมุ่งไปในทิศทางนั้น ดังนั้น ไม่ว่าเราจะมีกรรมที่เลวร้ายหรือกรรมดี เรา ก็ยังคงต้องทำงานร่วมกับจิตอย่างสร้างสรรค์ ใจประกอบด้วยอะไรบ้าง ใจเป็นองค์ประกอบของความรู้ ความดี ความเลว กิเลส ตัณหา ความโลภ ความโกรธ ความแตกต่างของผลงาน ล้วนขึ้นอยู่กับใจ ความสำเร็จนั้นอยู่ที่ใจ หลายคนชอบเทียบวาสนากับคนอื่นว่า ตนไม่มีวาสนา หรือวาสนามีน้อย แม้จะทำงานหนักเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ร่ำรวย ไม่ก้าวหน้า และโทษวาสนาตัวเอง ความจริง ทุกคนมีวาสนาเหมือนกัน แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือใจ เปรียบเทียบง่ายๆ ถนนทุกคนใช้หมด นี่คือวาสนา แต่เราจะขับรถไปแต่ละเป้าหมายไม่เหมือนกัน คือมีใจไม่เหมือนกัน เมื่อใจไม่เหมือนกันแล้ว จึงเกิดความคิดที่แตกต่างกัน เกิดพลังที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์ของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน จิตมาจากไหน จิตเดิมคืออะไร จิตก็คือผลของการกระทำจากอดีตชาติและปัจจุบันชาติ พลังกระตุ้นจากภายในที่ส่งมายังใจ ให้ตัวเรารับรู้ ว่าต้องทำอย่างนั้นว่าต้องทำอย่างนี้ พลังนั้นเรียกว่าจิต ซึ่งอาจเป็นจิตของอดีตชาติ หรือเป็นจิตในชาติปัจจุบันก็ได้ ซึ่งจิตนั้น ประกอบไปด้วยจิตสำนึก จิตไร้สำนึก จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก การรับรู้ได้ เรียกว่าใจ หากใจหรือตัวเรานำทางจิตไม่ดี ผลกรรมที่ออกมาก็จะไม่ดี และผลกรรมที่ไม่ดี ก็จะฝังลงในจิต ทำให้จิตเต็มไปด้วยพลังที่ไม่ดี แต่หากตัวเรานำทางจิต ไปในทิศทางที่ดี จิตก็ได้รับแต่สิ่งที่ดี หากจิตรับแต่สิ่งที่ดีเอามาไว้มากๆจิตจะกระตุ้นให้ร่างกายทำสิ่งนั้นอยู่เนืองๆ ในรูปแบบความฝันความคิด การต่อต้านของระบบร่างกาย รอยประทับของผลกรรม ที่ถูกฝังลงในจิต เรียกว่าความทรงจำ หลายคนอยากลบความทรงจำที่ไม่ดีออกไป และอยากเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ เราจะลบความทรงจำได้ไหม ความทรงจำที่ถูกเก็บไว้ในสมอง เมื่อสมองได้รับการกระทบกระเทือนหรือสมองเสื่อมสภาพ ความทรงจำนั้นก็จะถูกลบหายไป แต่ความทรงจำที่ถูกฝังลงในจิตแล้วไม่อาจลบล้างได้ ไม่ว่าสมองจะเสื่อม หรือจะได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุก็ตาม ข้าพเจ้าเคยคุยกับผู้ได้รับผลกระทบทางสมองด้วยอุบัติเหตุ เขากล่าวว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ยกเว้นเรื่องบางเรื่องที่เป็นความประทับใจและความเกลียดชัง ทุกวันที่คุยกันพอตื่นขึ้นมาก็ลืมหมดแล้ว และบางช่วง จะมีพลังงานบางอย่าง ขับเคลื่อนให้ตัวเขากระทำโดยอาจคุมตัวเองไม่ได้ เช่น พูดจาหยาบคาย ทำร้ายบุคคลที่ขัดใจ ซึ่งเขาเคยทำในอดีตเป็นประจำ ชีวิตของคนเรา ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วจำอะไรไม่ได้ แถมยังถูกพลังจิตไร้สำนึก ก่อกวนบ่อยๆ และตนเองไม่อาจจะควบคุมมันได้ควรจะได้รับการเยียวยาจากแพทย์ และครอบครัว อนาคต คือสิ่งที่เราเลือกเองได้ อนาคตเป็นไปตามโครงสร้างของกรรม ที่เรามักเรียกว่า พรหมลิขิต ชะตากรรม ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ แต่ผลกรรมถูกกำหนดไว้ตามทางเลือกเดิน มนุษย์มีสองทางเลือกให้เดินคือเลือกทำจิตใจให้สะอาด หรือจะเลือกทำจิตใจให้ขุ่นมัว เหนื่อยก็พัก หากไม่ก้าวต่อชีวิตก็ไร้คุณค่า และทุกย่างก้าว ควรเติมเต็มด้วยพลังศรัทธา การดูจิตคืออะไร ร่างกายเป็นอย่างไร เราคอยรู้สึก จิตใจเป็นอย่างไรเราคอยรู้สึก บางคนสงสัยนะ ดูจิตดูอย่างไร เอาอะไรไปดู จริงๆก็คือการรู้ทันความคิด และความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง การดูจิต คอยรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันจะมีสองกลุ่มความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะ หนึ่ง รู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ เช่น ความสุข ความทุกข์ ความเฉยๆผ่านเข้ามาเราก็รู้ เห็นมันว่ามันไม่ใช่จิต ไม่ใช่ตัวเรา เป็นสิ่งที่แปลกปลอมมา ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเฉยๆ นอกจากสุขจากทุกข์เฉยๆ ก็เป็นกุศล และอกุศลทั้งหลาย ปีติสุขเอกคตา โลภโกรธหลง ฟุ้งซ่านหดหู่ สงสัย ความรู้สึกใดๆ กำลังปรากฏขึ้นแก่จิตแก่ใจก็จะรู้ไป ก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นแก่จิต มันไม่ใช่ตัวเราหรอก เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็สลายหายไป อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ความรู้สึกที่เกิดขึ้น สอง รู้ทันกิริยาอาการของจิต จิตมันวิ่งไปมาได้ อันนี้เราจะรู้สึกเอา เช่น จิตหลงไปทางตา หลงไปทางหู หลงไปทางคิด หลงไปเพ่งเวลาปฏิบัติ จิตมันก็หลงไปหลงมา เราก็ค่อยๆรู้เอา ดูจิตดูใจ ก็ดูสองอย่างนี่แหละ อันแรก ดูความรู้สึกของจิต อันที่สอง คือดูกิริยาอาการของจิต ความรู้สึกทั้งหลาย มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ความรู้สึกทั้งหลาย มันไม่ใช่ตัวเราหรอก มันเป็นของเกิดเกิดดับดับ เป็นของบังคับไม่ได้ เป็นของถูกรู้ ถูกดู ไม่ใช่ตัวเรา ส่วนกิริยาอาการของจิต มันก็สอนให้เองว่า ตัวจิตก็ไม่เที่ยง ตัวจิตเองก็เกิดดับตลอดเวลา หัดใหม่ๆ สติปัญญาเราไม่พอ เราเห็นว่าจิตมีดวงเดียวแล้ว วิ่งกลับไปกลับมา เดี๋ยวจิตวิ่งไปที่ตา แล้วก็กลับมา เดี๋ยวจิตวิ่งไปทางหู แล้วก็กลับมา เดี๋ยวจิตวิ่งไป แล้วก็กลับมา บางคนเลยพยายาม ดึงไม่ให้มันไป พอมันไปแล้ว ก็รู้ว่ามันไป เช่นลงไปดูแล้ว ก็ดึงคืนมา หลงไปฟังแล้ว ก็ดึงคืนมา หลงไปคิดแล้ว ก็ดึงคืนมา ที่ไปดึง เพราะมีมิจฉาทิฏฐิ เห็นว่าจิตนั้นเป็นตัวเรา จิตมันมีดวงเดียว เบื้องต้นเห็นว่ามันวิ่งไปวิ่งมาหรอก แต่พอสติปัญญาแกร่งกล้าขึ้น จะเห็นว่ามันไม่ได้วิ่งหรอก สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันวิ่งไปวิ่งมา คือภาพลวงตา เหมือนเราเห็นการ์ตูนมันเคลื่อนไหวไปมา ทั้งที่จริงแล้ว มันไม่ได้เคลื่อนไหว จริงๆ มันเป็นรูปแต่ละรูป รูปมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน จิตนี้ก็เหมือนกัน จิตก็ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาหรอก แต่จิตมันเกิดที่ตา แล้วก็ดับ จิตเกิดที่หูแล้วก็ดับ จิตเกิดทางใจแล้วก็ดับ เกิดตรงไหนดับตรงนั้น จิตมันเกิดดับต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว เลยดูเหมือนว่าจิตเคลื่อนที่ได้ กระทั่งตอนนอนหลับ จิตยังเกิดดับเลย ตอนหลับสนิท ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จิตยังเกิดดับเลย แต่ว่าเกิดดับอยู่ในภวังค์จิต ในภพเดิมของจิต พวกเราเคยรู้สึกไหม ตั้งแต่เด็กๆ บางคนจะฝันอย่างหนึ่ง บรรยากาศแบบนั้น ตอนโตก็ยังฝันในบรรยากาศแบบเดิม ในภวังค์จิตนั้น มันจะไปจับอารมณ์ดั้งเดิม จะไปจับอารมณ์ซ้ำๆลักษณะเดียวกัน ตั้งแต่เกิดจนตาย บางคน บางคนใครเคยเป็นไหม ใครเคยรู้สึกอยู่ตรงนี้ ฝันทีไรก็รู้สึกสวยงาม ฝันทีไรก็รู้สึกปอนๆอยู่ตรงนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก วนๆอยู่ตรงนี้ ในภวังค์จิต ก็ทำงานแล้วจับอารมณ์เก่าๆ ตัวปฏิสนธิจิต ตัวภวังคจิต ตัวจุติจิตเป็นลักษณะอันเดียวกันในภพเดียวกัน เราไม่ต้องไปสนใจมากนะ ดูเล่นๆฟังเล่นๆ จิตมันเกิดดับตลอดเวลา กระทั่งเวลานอนหลับ จิตก็ทำงาน นี่เราไปเห็นทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกทั้งหลายก็ไม่ใช่ตัวเรา เกิดแล้วดับ จิตเองเกิดที่ตาแล้วก็ดับ เกิดที่หูแล้วก็ดับ เกิดที่ใจแล้วก็ดับ รวบความแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่ดับ เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก นานๆเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี ถ้าเจ็ดปีไม่ได้ผล ก็สิบหกปีตลอดชีวิตเจ็ดชาติทำไปเถอะ หลวงพ่อเคยถามครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านมีญาณทัศนะคมมาก องค์นี้บอกชื่อได้ เพราะท่านไม่ได้อยู่แล้ว ท่านชื่อหลวงพ่อกิม กิม ไม่ได้แปลว่าทองนะ นั่นมันคนเขมรคนสุรินทร์ กิมแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นภาษาเขมรเหมือนกัน ถามว่าคนซึ่งหัดภาวนา หัดเจริญสติ ใช้เวลานานไหมครับ กว่าคนคนหนึ่ง จะได้พระโสดาบัน ไม่นานหรอกใช้เวลาเจ็ดชาติเท่านั้นแหละ ถ้าเริ่มต้นจากการเจริญสติ ไม่นานหรอกใช้เวลาแค่เจ็ดชาติเองเราหัดนะ คนไหนเป็นชาติที่เจ็ดแล้วก็คงจะได้เรื่องแล้ว คนไหนชาติที่หกชาติต่อไปก็จะได้เรื่องแล้ว คนไหนชาติแรกก็ยังไม่นานหรอก อีกแป๊บเดียวอีกเจ็ดชาติก็ได้เรื่องแล้ว อันนี้เป็นทัศนะของท่าน แต่ในคัมภีร์ในพระไตรปิฎก ไม่ได้มีเรื่องพวกนี้เอาไว้ อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ความเห็นส่วนตัวของท่าน อยู่ที่ว่าปัจจุบันนี้ เราใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดหรือเปล่า เราปล่อยเวลาให้ล่วงไปอย่างไร้สาระไหม ปล่อยจิตปล่อยใจเรื่อยเปื่อยตามกิเลส ปล่อยไปเรื่อยๆหรือเปล่า หรือเราหัดภาวนา หัดภาวนาแล้ว เราภาวนาถูกไหม หรือเราภาวนาผิด ผู้ภาวนาส่วนมากภาวนาผิด ภาวนาทีไร ไม่บังคับกายก็บังคับใจ บังคับลูกเดียว คิดว่าบังคับแล้ว วันหนึ่งจะบรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุไม่ได้ ถ้าบังคับไปเรื่อยๆ จะรู้สึกว่า กูเก่ง กูเก่ง แทนที่จะรู้สึกตัวกูไม่มี บังคับไม่ได้ ถ้าเรารู้ถูกต้อง เราจะเห็นร่างกายเคลื่อนไหว ไปตามจิตใจของเรา เห็นจิตใจมันทำงานไปนะ ใจเราก็เป็นคนดู มีใจดวงหนึ่ง ไปรู้ใจที่ดับไปสดๆร้อนๆ รู้ตามไปเรื่อยๆ วิธีฝึกจิต รับรู้สภาวะ ก่อนจะมาฝึกปฏิบัติ เรามาทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อน เกี่ยวกับธรรมชาติของจิต การฝึกจิตสำหรับผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ คือไม่มีอะไรติดตัวมาเลย หรือผู้ที่คิดว่าตัวเองไม่เคยเห็นผี ไม่มีสัมผัส เป็นคนธรรมดาเต็มขั้น ส่วนผู้ใดที่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณภายนอก ครูบาอาจารย์ได้แล้ว ท่านย่อมชี้แนะแนวทางการปฏิบัติ ตามจริตของแต่ละคนอยู่แล้ว แม้กระนั้น ท่านก็สามารถที่จะฝึกจิต เพื่อเสริมกำลังของจิตได้ด้วยตนเอง เพราะดวงจิตภายนอก ก็ไม่ได้สื่อสาร หรืออยู่กับเราตลอดเวลา ธรรมชาติของจิต จิตใหญ่ หรือจิตนิพพาน เป็นพลังงาน ไม่มีรูปลักษณ์ จิตทุกดวงในวัฏฏะแท้จริงแล้ว มีแค่ดวงเดียว แต่จิตดวงเดียวนี้ จะแบ่งเป็นดวงจิต เหมือน ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ แม้มีเพียงตัวเดียว แต่มี core ที่แยกกันทำหน้าที่ โดยอิสระจากกันได้ ซึ่งเรียกว่าจิตย่อย ซึ่งหากจะกล่าวว่า จิตย่อยเป็นจิตที่แบ่งออกมา โดยยังไม่เชื่อมต่อกับจิตใหญ่ ก็ไม่ผิด เมื่อเป็นสิ่งเดียวกัน จิตเราคือจิตเขา จิตเขาคือจิตเรา จึงสามารถล่วงรู้ หรือสื่อสารข้อมูลต่างๆร่วมกันได้ โดยไม่มีขีดจำกัด ไม่มีระยะทาง เพราะคลื่นจิตแผ่คลุมจักรวาล เปรียบดังโลกไซเบอร์ที่มี network ขนาดใหญ่ ซึ่งมีข้อมูลรู้ต่างๆมากมาย รอให้เรามาค้น จิตย่อย คือจิตที่มีหน้าที่ต่างๆ บางส่วนแบ่งมาใส่ธาตุทั้งสี่ กำหนดเป็นร่างกาย กายนี้ที่ผนึกกั้นจิตของเราเอาไว้ แฝงความคิดเรื่องการมีตัวตนให้เรา ให้เราเห็นว่าเรามีแขนมีขา จะไปที่ใดๆก็ต้องเดินทาง ต้องนอน ต้องกิน มีความอยากต่างๆ ร่างกายที่เป็นตัวสร้างกิเลส ทำให้จิตไปยึดติด และใช้พลังไปกับกิเลส จนไม่สามารถที่จะส่งกระแสพลัง ให้ทะลุกายที่เป็นตัวกั้นจิตได้ เหมือนตัวจ่ายกระแสไฟฟ้า เมื่อเราใช้อุปกรณ์หลายอย่างพร้อมๆกัน จนเกินกำลังตัวจ่ายกระแสไฟ ทำให้ส่งไฟฟ้าไม่พอ อุปกรณ์ต้องใช้ไฟฟ้ากำลังมากๆ ก็ไม่สามารถทำงานได้ เช่นเดียวกับจิต การที่เราจะไปสื่อสารกับจิตคนอื่นได้ ต้องมีกำลังจิตที่มากพอ เพราะจิตของเราไปคิดถึงแต่กิเลส คิดถึงแต่สิ่งต่างๆมากมาย วันนี้จะกินอะไร พรุ่งนี้จะถูกหวยไหม เอาจิตไปเปลืองพลังงานกับความคิดฟุ้งซ่าน จึงทำให้มีพลังไม่พอ ฉะนั้นการฝึกจิตจึงหมายถึงการฝึกนำกำลังของจิตทั้งหมดที่มี มาส่งกระแสเพื่อสื่อสารกับดวงจิตภายนอก เช่นจิตของคนที่มีชีวิต หรือจิตของคนที่ตายไปแล้ว หรือแม้แต่กับจิตนิพพานก็สามารถทำได้ อธิบายคำว่าจิตว่างกับจิตนิ่ง ในชีวิตประจำวันนั้น มีกระแสจิตมากมายผ่านตัวเรา มีดวงจิตมากมายที่พยายามสื่อสารกับเรา แต่เราไม่รับรู้ ถ้าเปรียบกายของเราก็คือบ่อน้ำ จิตของเราก็คือน้ำ การไปยึดติดกิเลสไว้มาก เปรียบดังกระแสน้ำที่ไม่นิ่ง สั่นไหวตลอดเวลา วงกระแสคลื่นน้ำมากมาย มีการโยนหินลงไป หันไปดูก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาโยนลงไปตรงไหน เปรียบดังกระแสจิตภายนอก ที่พยายามสื่อกับเรา แต่เราไม่รู้ เมื่อเราทำจิตให้นิ่ง เปรียบดังกระแสน้ำนิ่ง ผิวน้ำเรียบ เมื่อมีคนโยนหินลงไป เราสามารถจะรู้ได้ว่า โยนลงไปตรงไหน จากการสังเกตวงกระแสน้ำที่เกิดขึ้น อันนี้คือจิตนิ่ง ส่วนจิตว่าง ว่างจากกิเลส ว่างจากทุกสิ่ง เหมือนไม่มีจิต คือบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำ และเมื่อมีการโยนหินลงไป ก็ไม่รู้ว่าตกลงตรงไหน เพราะไม่มีน้ำ ให้สังเกตวงน้ำ จิตว่าง ว่างจากกิเลส ว่างจากทุกสิ่ง แค่ช่วงชั่วคราว กิเลสยังอยู่ จิตว่างนั้น ไม่มีกระแส ให้สื่อสารกับจิตอื่นๆ เป็นการหยุดพักชั่วคราว คือการผ่อนคลาย ให้จิตได้พักผ่อน เพื่อฟื้นฟู รับกระแสภายนอก คือการเร่งกระแสจิตที่มีอยู่ภายในกาย ให้แผ่รัศมีออกไปภายนอก เพื่อจะสื่อสาร รับรู้ แลกเปลี่ยน เปรียบกับสัญญาณดาวเทียมที่ต้องเร่งให้แรงพอจะทะลุกลุ่มเมฆไปได้ ซึ่งวิธีการฝึกที่จะแนะนำต่อไปนี้ จะเป็นการฝึกจิต ทั้งให้จิตว่างและจิตนิ่ง ถามว่าจำเป็นไหม ต้องฝึกทั้งสองอย่าง ตอบเลยว่าจำเป็น เพราะเราต้องรู้และเข้าใจทั้งสองสภาวะ ในชีวิตประจำวันต้องใช้ทั้งสองสภาวะ คือเมื่อเราต้องการจะสื่อสารทำจิตนิ่ง เมื่อเราอ่อนล้า ต้องการพักผ่อน เราทำจิตว่าง เมื่อดับไป ว่างสิบนาที แต่ลืมตามาผ่านไปเป็นชั่วโมง จิตก็สดชื่นเบิกบาน ความรู้สึกทางกายก็ดีตามไปด้วย วิธีฝึกให้จิตว่าง สำหรับผู้ที่นั่งสมาธิด้วยตัวเอง แบบจริงๆจังๆมาสักระยะหนึ่ง จะเข้าใจสภาวะนี้ดี แต่ผู้ที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิจริงๆจังๆ ต้องใช้เวลา เพราะจิต ไม่เคยหยุดนิ่ง จะให้มันนิ่งเลยก็เป็นไปไม่ได้เหมือนรถยนต์ที่แล่นมาด้วยความเร็ว ยิ่งเร็วมากเท่าไหร่ ระยะเวลาที่จะหยุด ให้รถนิ่งสนิทนั้น ก็ยิ่งนานเท่านั้น เริ่มจากนั่งวันละน้อยๆแต่ให้ได้ทุกวัน เริ่มจากวันละห้านาที แล้วเป็นเวลาสักเจ็ดวัน แล้วเพิ่มเป็นสิบนาทีในสัปดาห์ที่สอง และเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ จนตัวเรานั้นรู้เองว่า ประมาณกี่นาทีถึงจะเหมาะสมกับเรา ระยะแรก ผู้ฝึกใหม่ จะให้จิตนิ่งหรือว่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลย จิตจะคิดตลอดเวลา หลักๆก็เสียงรอบๆตัว เสียงอะไรว่า นั่นหมาเห่านั่นประตูดังใครว่าเดินมารำคาญเสียงรถ มดไต่จะตบ หรือจะให้มันกัดดี ละครวันนี้เรื่องอะไร จนครบกำหนดห้านาทีหรือสิบนาที ก็ไม่ได้ช่วงเวลาที่หยุดคิด แต่ไม่เป็นไร การก้าวหน้าขั้นแรกคือ เราหยุดกายให้นิ่ง ห้าถึงสิบ นาที ในวันนี้ เรายังฝืนฝึกจิตไม่ได้ไม่เป็นไร ฝืนกายไปก่อน ระยะที่สองเวทนาความเจ็บปวด จากการบังคับกายให้นิ่ง คือเหน็บชา หรือบางคนก็ต่างอาการ ต้องทนเจ็บปวด ผ่านพ้นมันไปให้ได้ ไม่ขยับ เมื่อถึงช่วงที่นั่งสมาธิแล้วเกิดอาการเจ็บปวดเหน็บชาต้องอดทน มันจะเกิดเวทนาขึ้นมาไม่กี่วัน หากทนผ่านพ้นมันไปได้ อาการจะไม่กลับมารบกวนใจอีกเลย หรือมาก็ไม่มีผลกับเราแล้ว หลายคนไปวิตกกับเวทนา สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น กลัวจะเสียแขนเสียขาไป แต่ไม่ต้องกังวล หรือวิตกเวทนาใดๆ หลายอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นที่จิตของเรา ลืมตามา ก็ไม่ได้ผลกับร่างกาย ยกเว้นเหน็บชา ระยะที่สาม ภาพลวงตาจากจิต จะเริ่มเกิด ผู้ที่ปฏิบัติแบบครึ่งๆกลางๆ ทีเล่นทีจริง ไม่มีทางจะมาถึงจุดนี้ ผู้ที่ผ่านการฟุ้งของจิตจะสามารถเห็นความต่างระหว่างจิต ที่ฟุ้งคิดนอกเรื่องของตัวเอง กับภาพลวงที่มาจากจิตใต้สำนึก ภาพลวงนั้นเป็นภาพที่มาเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจคิด เช่นเห็นตัวเองในวัยเด็ก หรือเหตุการณ์จริงที่เคยผ่านมา หรืออาจจะเห็นเป็นตัวการ์ตูนหรือสัตว์ประหลาด ในหนังสือที่ตัวเองเคยดู ความรู้สึกเหมือนกับฝันทั้งๆที่นั่งสมาธิอยู่ บางครั้งก็เหมือนพูดคุยกับใครอยู่ จนกายของเราเผลอหลุดปากออกมา นิมิตภาพลวงเหล่านั้นยังไม่ใช่ของจริง จึงต้องแยกแยะให้ออก หลายคนหลงกับนิมิตภาพลวงว่าเป็นจริง ฝันว่าตัวเองไปสวรรค์ไปนรกมา มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเชื่อว่าถ้าถอดจิตไปจริงๆ ระยะที่สี่เวลาในการนั่งเพิ่มขึ้น เมื่อสามารถนั่งได้สักยี่สิบนาทีขึ้นไป แสดงว่าเริ่มมีช่วงที่จิตเลิกฟุ้งซ่านแล้ว ช่วงนี้ปล่อยจิตไปตามสบาย ไม่ต้องคิดอะไร เมื่อนิมิตภาพลวงเกิดขึ้น ก็ปล่อยมัน รอให้มันหายไป แล้วทำใจให้ว่าง ไม่ต้องคิดอะไร เมื่อใดที่เราลืมตาขึ้น และรู้สึกว่า ตนเองไม่ได้คิดอะไร ความรู้สึกเหมือนหายไป เหมือนจิตดับไป ไม่มีความคิดในหัว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ นั่นแหละ คือสภาวะจิตว่าง วิธีฝึกจิตให้นิ่ง หนึ่งในกรรมฐาน สี่สิบ อย่างที่ดีที่สุด และใช้ได้กับทุกคน คืออานาปานสติ การระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง เพราะทุกคนต้องหายใจตลอดเวลา การกำหนดลมหายใจนั้น ถือเป็นหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ ส่วนของกายานุปัสสนาอีกด้วย เมื่อฝึกให้จิตว่างจนชำนาญแล้ว พอลงมือปฏิบัติ แล้วเริ่มรู้สึกว่าสภาวะจิตว่างเริ่มจะเกิด ให้เอากรรมฐานนี้เพิ่มเข้าไปในจิต หรือจะเริ่มกรรมฐาน ตั้งแต่แรก เริ่มปฏิบัติเลยก็ได้ คือการกำหนดรู้ว่า ตอนนี้เราหายใจเข้าหรือหายใจออก มีลมสัมผัสที่จมูก หรือท้องยุบ ท้องพองก็ตามใจ อย่าเกร็งจนไปฝืนลมหายใจจนอึดอัด เพราะจะเสียสมาธิ พูดง่ายๆก็คือ นั่งสมาธิ ไม่ต้องคิดอะไรอื่น นอกจากการระลึกว่า ตอนนี้เรากำลังหายใจอยู่ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ จิตจับอยู่กับการหายใจ เปรียบดั่งสายน้ำที่สั่นไหวเพียงนิด เพราะยังมีน้ำ ยังไงก็ต้องมีการสั่นไหวบ้าง แต่ทำให้สั่นไหวน้อยที่สุด ทำให้นิ่งที่สุด ถ้าปฏิบัติใหม่ๆจิตไม่นิ่ง ทั้งๆที่กำหนดลมหายใจอยู่ อย่าวิตกว่าเราจะไม่สำเร็จ เป็นธรรมชาติของจิต เมื่อมีสิ่งเร้ามากระทบ จิตย่อมเผลอไป วิตกกับสิ่งนั้นได้ เช่น ฟังเพลงที่ได้ยิน และร้องตามในใจ หรือฟังข่าว ตามรู้ข่าวอะไร ใครตายใครติดคุก เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ถือว่าน้ำเกิดคลื่นเยอะ มันไม่นิ่งแล้ว เมื่อระลึกรู้ตัว เราต้องรีบละสิ่งเหล่านี้ และคงเหลือไว้แต่การกำหนดลมหายใจ เข้าออกเพียงเท่านั้น เมื่อจิตเรานิ่งแล้วในตอนนี้ นิมิตภาพลวง ก็ยังคงมีปรากฏบ้าง แต่เรารู้จักมันแล้ว หากเราฝึกบ่อยๆตามเห็นมันปรากฏเรื่อยๆ จนเราสามารถจะแยกแยะได้ ระหว่างนิมิตกับภาพลวงตา นิมิตที่เกิดจากจิตภายนอก ที่เชื่อมต่อสื่อสารกับจิตของเราโดยมีอาการที่เกิดกับจิตของเรา เหมือนการเกิดนิมิตภาพลวง คือเราไม่ได้คิดสร้างมันขึ้นมา มันเข้ามากระทบ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง นิมิตนั้น จะมาไวไปไวจะต่างกับภาพลวง ภาพลวงจะเหมือนฝันมาเป็นภาพเคลื่อนไหว มาเป็นเสียงบ้างและเราตามรู้ได้นาน แต่นิมิตของจริง มักจะมาเป็นภาพ ในระยะเริ่มแรก มักปรากฏเพียงชั่วขณะ และมักจะมีแค่ภาพเดียว มาแบบยังไม่ทันตั้งตัว ภาพก็หายไปแล้ว นิมิตภาพ อาจจะออกมาเป็นขาวดำหากเราผ่านการฝึกจิตยิ่งมาก กำลังจิตก็ยิ่งมาก นิมิตก็จะปรากฏแจ่มชัด และคงอยู่ได้นานขึ้นตามลำดับ วิธีฝึกจิตโดยให้จับคู่นั่งหันหน้าชนกัน เริ่มทำสมาธิ แล้วเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน ก็จะเป็นผู้สื่อให้อีกฝ่ายได้รู้ ถ้าเป็นเด็กที่ถูกทำแท้ง ภาพนิมิต อาจจะเป็นเหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์ ถ้าเป็นกุมารทอง ก็อาจเป็นภาพลักษณะของกุมารทอง ที่เราได้เคยพบเจอ อีกกรณีเช่น วิญญาณเด็กที่ต้องการตามหาพ่อ นิมิตที่ปรากฏ อาจจะมาเป็นตัวอักษรว่าพ่อซึ่งนิมิตที่ปรากฏนั้น แต่ละคน อาจจะเห็นต่างกันไป ตามแต่ประสบการณ์ในชีวิต ที่คนคนนั้นได้รับรู้มา เช่น ถ้าวิญญาณเด็กตามหาพ่อ และผู้ทดสอบญาณเป็นฝรั่ง ในจิตเขาจะขึ้นภาพอักขระว่า Father ประสบการณ์การฝึกจินตนาการนั้นสำคัญ ถ้าจินตนาการเราน้อยเกินไป นิมิตจะมีรูปแบบที่น้อยไปตามด้วย อย่างเช่น ถ้าเรามองเห็นว่าคนคนหนึ่ง จะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เราอาจจะเห็นภาพรถยนต์ชนกันแค่นั้น บอกได้ว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ถ้าเราฝึกจินตนาการด้านสีสัน เราจะเห็นกระทั่งสีรถคันนั้น และถ้าเรามีความรู้เรื่องยี่ห้อรถ เราอาจจะสามารถ เห็นได้ละเอียดมากขึ้นและสามารถบอกได้ถึงยี่ห้อรถเลยทีเดียว โดยธรรมชาติของจิต เมื่อเจอกับสิ่งที่เราไม่รู้จัก หรือไม่ค่อยทราบรายละเอียด สิ่งนั้น จะเห็นเพียงรูปร่างหรือเห็นเพียงลักษณะ ซึ่งทำให้คาดเดายาก ฉะนั้น การฝึกจินตนาการก็สำคัญ และการฝึกที่เรียกว่า มโนมยิทธินั้นเป็นการฝึกเสริมเพื่อสร้างจินตนาการของเรา มีประโยชน์ให้นิมิตจากฌานของเราแจ่มชัด ฝึกจิตให้นิ่งแล้วก็ควรไปฝึกจินตนาการร่วมด้วย เมื่อเราฝึกทำสมาธิจนคล่องแคล่วแล้ว ต่อไป ก็ไม่จำเป็นต้องหลับตาหรือนั่งขัดสมาธิ สามารถพูดคุยได้เป็นปกติ นิมิตจะเข้ามาเองตามวาระอาจจะได้รับรู้ว่า คนที่เราคุยนั้นคิดอะไรอยู่เป็นคนดีหรือไม่ หรือเมื่อถูกถาม คำตอบก็เกิดขึ้นเป็นนิมิต เข้ามาในใจทันที ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจ จงประสบผลสำเร็จ